ทางคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าผู้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนก่อนอันดับหนึ่งก็คือ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขซึ่งเป็นด่านหน้า โอเคไหมครับคุณผู้ชมอย่างนี้ให้เขาก่อนไหมครับอ่านี่คนแรกต้องให้เขาก่อนนะเพราะเขาต้องเจอกับคนที่มีความเสี่ยงหรือผู้ป่วยต้องให้เขาก่อน สองครับก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวถามว่าทำไมเพราะว่าคนที่เสียชีวิตเกือบจะทั้งหมดเนี่ยมีโรคประจำตัวเขาเสี่ยงมากนะครับให้เขาก่อนสามครับผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป นะครับซึ่งถ้าไปดูย้อนหลังล่าสุดเนี่ยคนอายุน้อยๆเนี่ยล่าสุดนี่เก้าเดือนนะนะครับที่ติดเชื้อโควิดนะครับสี่ครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิดอย่างเช่นอสม ทหารตำรวจนะครับ ทหารตำรวจที่อยู่ตามด่านตามแนวชายแดนตามแนวป้องกันเนี่ยนะครับที่เขาเฝ้าระวังเนี่ยนะครับนี่ฉีดให้เขาก่อนแล้วค่อยมาถึงคนที่ห้าก็คือประชาชนทั่วไป นะครับนี่ก็คือเรื่องของ วัคซีนนะครับคุณผู้ชมครับก็แปลว่าถ้า ท้องถิ่นเขาจะจัดซื้อวัคซีนจากรัฐบาลแล้วก็ไป ฉีดแจกจ่ายให้กับ ประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลต่างๆนะครับก็สามารถจะกระทำได้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเอกชนนำเข้ามานะครับขายให้กับผู้สนใจนะครับหรือรัฐจะนำเข้ามาจะต้องผ่านมาตรฐานอย.ของประเทศไทยด้วย